สวัสดีค่ะแม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ คลิปนี้จะชวน มาชิมชานะคะ ที่ร้าน
สวนชาดอยตุง
อะไรนะ
สวนชาดอยตุง
สวนชาดอยตุงค่ะ นะคะ ชาจากดอยตุง นี่ เชฟกำลังชงชานะคะ ในงานเชียงรายวิถีค่ะ จะมีถึงวันที่ 26 มีนาคมนี้นะคะ ใครว่างๆเข้ามาค่ะ
โอเคเข้ามาแล้ว
งานเชียงรายวิถี
ขอสักครู่นะครับ
จะมีของดีเชียงรายอยู่ในงานนี้เยอะแยะเลยนะคะ มีชา มีกาแฟ มีอาหารพื้นบ้าน มีการทำเวิร์กช็อป ทำตุง ทำ ของใช้อะไรต่างๆที่มันมีในเชียงรายค่ะ อันนี้ ผสมด้วย
อันนี้เป็นชาหมักคอมบูชา
ชาหมัก
นะ
คอมบูชาค่ะ
ของชาตรงนี้นะครับรอสักครู่นะครับ
ค่ะ แล้วต้องมีพิธีรีตองในการชงชานะคะ ไม่งั้นมันไม่อร่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือเราต้องมีต้องมีการแบบว่า รอนิดนึงเนาะต้องมีการรอนิดนึงเพราะว่าการชงชาแบบเร่งรีบแบบรสชาติชาจะไม่อร่อย
ค่ะ ชาจากดอยตุงค่ะ ใครว่างเข้ามานะคะ ในงานเชียงรายวิถีที่ศาลากลางเก่า ค่ะ ตอนค่ำๆคงจะมีคนมาเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวชิมชากัน